สวัสดีครับพ่อกับคนพันเลาะครับ นี่เขาก็อยู่ที่ตลาดเช้าอำเภอธาตุพนมครับ สิพายางรอเบิ่งบรรยากาศในตลาดครับเราก็มาได้มาฮอดอยู่แล้ว คือคักครับเช้านี่ คนหลาย เดี๋ยวสิพายางรอเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
พาไปเบิ่งตลาด
อู้ป่า
ปลา ปลา อันนี้คือเอิ้นปลาหยัง ปลาในบ่
ปลาในอยู่
ปลา
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ใหญ่
ปลาใหญ่
เอามาจะใส่นี่คือใหญ่คักใหญ่แน่แท้
มาแต่บ้านน้ำกำ
มาแต่บ้านนำกันพังใดพังลาวบ่
นี่นี่
ทางไทย ปลาในใหญ่
พังไทย
ไอ้หาดน้ำกำมันเปิดยังครับ
เปิดแล้วไปโลดไปเที่ยวโลด
ว้า
จักโลค่ะตัวใหญ่นี่
โอ้
โอ้
ค่ะตัวละหกโลค่ะ
ใหญ่คักพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายคอบ่ายไปเลยเด้อ เจ้า
โอ้
<laughs>
เดี๋ยว
อันนี้โลเท่าไหร่ไง โอ้พอกินอยู่เด้
เขา
โอ้ โอ้
ไปครับผมมาย่าง
นี่เจ้า
ก็ว่าเลยแม่
อันนี้ปลา
นี่ยังปลาช็อกเกอร์
อันนี้ปลายัง
บ่เด้
อ๋อ
มัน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 กินจังไหนเนี่ย
จาก
เนื้อเนื้อมันแดงๆครับ
แม่นบ่
แดงอาหารอร่อยมาก
โอ้
เนื้อแดงแล้วลอกหนังมันออกแล้วก็ ไปย่ำไปทอด
ขอบายเลยเด้อ
เออนี่ปักไงจะ
โอ้ไม่ไม่นึง <laughs> ผมบ่เคยกินจังเลย
ครับเดี๋ยวพารอเบิ่งต่อครับ
เดี๋ยวเบิ่งไปอีก บายบายปลาแล้ว มือมันจะเหนียวแตเมือกปลาเนาะแต่ว่าตลาด กับพี่น้อง ทางพังลาวพังไทยเพิ่นก็มาขายหลายเนาะ
นี่เป็นบางๆตาแล้วพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเขามาสวย
เพราะว่ามาสวยเนี่ย <laughs>
เขามาสวยมาเนี่ย
โอ้ไข่มดแดงงาม
ไข่มดแดงงามนะ ไข่ตรงดี
งามคัก
ไทยค่ะค่ะ
โอ้ตัวหนูเจ้า
หนู
อ่าทางนี้ก็มีหนูมีอย่างไรขนาด
หนูไหวดิ โอ้หนูไหวอะไร
ฟ้าไหลลี เป็นกระสอบ
เออ
ทางนี้คือหนูหลายใช่ปะ โอ้อามาจะใส่หนูคือหลายแท้
ลูก
ใส่กับ
โอ้เพิ่นใส่กับ อันนี้เปลือกบ่ ย้อนอย่างนั้น เจ้า
ปลาสวรรค์ไข่มดแดง
คือเพิ่นบ่เฮ็ดเป็นอันนั้นเนาะเป็นปุกเป็นปุกอันไหม ช่วงนี้ก็สิไข่มดแดงหลายแน่
ปู
เจ้าน้องงัว
ของหัว
หมดสลีเด้อเละแล้วเละแล้ว
โอ้หมักสลีเพิ่นนะครับนี่เลยแล้วเนี่ย
อืมเละแล้ว เละแล้ว <laughs> ป้า กองสวัสดกินบุเบิด
พริกสิบบาทเออสิบบาท
เป็นบางๆตาเนาะพ่อค้าแม่ค้ามันนะ
กุ้ง ช่วงนี้หมดแดงจะลาย
ไข่มดแดง
อืม
ปูปิ้ง <laughs> ปูปิ้ง
ฮะ หมูปิ้ง
ปูปู
ปู <laughs> ข่อยได้ยินคือว่าหมูปิ้งข่อยได้หาหมูปิ้งอยู่ไสก็บ่เห็น
ปูปิ้ง
<laughs> ข่อยก็อยู่ดีแท้ หมูปิ้งปูปิ้ง
อ่า
ที่จริงข่อยก็อยากได้ปลาแปลกๆมากินไหม อ่ะมันสิกินจังได
จะบอก
อยากได้อยู่เด้
มาตลาดสองเดือนเลยไหม
พ่อใหญ่นะว่าเนื้อมันสีแดงๆอยากลองมึง
แม่ตั้งแต่ ขาดมาได้เด้อ เสียนะ
เกาลัดเอ๊ะ
ปลาขึ้นเม็ดใหญ่เหรอ
โลเท่าไหร่ โลห้าสิบบาท
ปลา
ปาดคือมันหน่วยใหญ่เถอะ
จะอ่อน ไปขั่ว
เอาให้เนี่ย สองโล อดบ่ได้มันหน่วยใหญ่พี่น้อง แล้วก็เป็นของที่เจ้าของมาเองเสียเมื่อขวเอง อ่า
โลห้าสิบบาท
เป็นว่าโลห้าสิบ
เราสาวขายเกาลัดครับ
นี่เอามาได้ทางไหนเนี่ย มานี่เนี่ย เชียงขวางพังลาวเตี่ย โอ้เป็นว่าแต่เชียงขวางพี่น้อง อันนี้น้องเป็นคนลาวเตี่ย สาวลาวทางไหนเนี่ย ท่าแขกโอ้สาวทางท่าแขกงามดิพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อเด้อเพิ่นขายเกาลัดนี่
ขายดีอะมัน
เออ
ได้พ่อ
ว้าย
มันได้สุกอะต้องเอาไปขั่วก่อนครับ
ชิมคนละชิมได้พ่อใหญ่
ได้ได้กินดิบก็ได้ได้
ได้แต่ว่ามันจะมันจะ
ไปคั่วหวาน
ขอชิมนี่ดู
หนูว่ามันขวดกับสิแซ่บกว่ากันกว่าดิบเด้
เออ บ่ได้อันดิบกับมันครับขนาด
มันวะ
อืม
มันสิคือบักกอเนาะบ้านเขาเอิ้นไหม
ไปทำนองนั่นแหละ
เนาะ อันนี้บักกอใหญ่พี่น้อง <laughs> ใหญ่ อันจ้า
นี่ซื้อซอยน่องครับ
เออ
นี่
อันนี้
หนึ่งถุง
พ่อคนลาวคือกันเนาะก็เลยซื้อซอย น้องอยู่ท่าแขกผู้ใดสนใจก็ไปซื้อกะลัดใหญ่เพิ่นว่า
กับบรรยากาศตลาดนัดอำเภอธาตุพนมครับโอ้จักรจันทร์
อันนี้ ยามนี่น่ะจักรจันทร์เนาะ
จักรจันทร์ออกหลายแล้ว
ปลานาง
ตอนนาง
ว้าจะไม่แม่นางน่ะ
เดี๋ยวยังวนไปเบิ่งน่าจะเป็นตะกั่วแตนเนาะ นี่บรรยากาศแม่น้ำโขงครับ
มีเห็ดบด เห็ดบดแห้ง ปลา มันก็ไส้
ไว้แต่ว่า ไว้นี่
ไข่มดแดงลายครับครับเรื่องไง
เขียด เขียดน้อย แซ่บเลยเจ้าเขียดน้อยอันนี้ หอยเดือหอยเดือมีหอยเดือหอย
เดือ
โอ้
กับพายางเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อย
พอดีกินเขียดน้อยนี่เบ้
บ่มีแล้วบ่มีแล้วก็ซี่แล้วมันเอาไข่ตะไคร้ไข่กินบ้านแล้ว
โอ้อยู่ผีก็หลายแต่บ่ใหญ่คือตุหันอยู่เหนียว
บาทจ้า
ๆตัวเท่าไหร่ก็
สองบาท
สองบาทเปิดไม่แข็งแข็งข้ออย่างเดียว
แข็งไง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
งามเลยไข่มดแดง
งามคักแท้อยากได้เด้
จ้าสดๆเลยไข่มดแดง
ขายขายขายจังไดไข่มดแดง
สามร้อยห้าสิบจ้าสดๆเลย
ต่อโล โลละสามร้อยห้าสิบ อันนี้มันขายยังไง ขายจะ ขายเป็นโลเตี๋ย อันผมไม่ได้กินหลายเลยผมไม่ได้กินโดนเลยได้สิบปลายปีแล้วเนาะ จากว่าสาวกว่าปีแล้วจากแต่น้อยๆอยู่
น้องวัวน้องควายโลสองร้อยบ่
ลองก่อนลอง
น้ำนมนะจ๊ะ
มาหมักน้ำนมเตี๋ย
เออ
บ้านก็เอิ้นหมักอย่าง
บ้านบ้านข่อยเอิ้นหัวมือ
ฮะ
บ้านข่อยอยู่ลาวเอิ้น
บ่นะข่อยก็อยู่ลาวคือกันหมักอย่างบ้านข่อยเอิ้น จากแล้วละลาวคนละภาคเนาะ ข่อยอยู่ภาคใต้ หมักละมุด ห่วยหมักละมุดบ้านเฮามันก็ต่างเด้มันสิ
หมักละมุดแล้วก็มีหมักน้ำนมหมักน้ำนมเลย
เออหมักน้ำนมทางนี้เขาจะเอิ้นหมักน้ำนม บ่บ่เอาอิ่มหลายถ้าอิ่มหลายมันจะมีหนอน มันจะสุกหลาย
ในตกใส่ฝนตกใส่ยาก
อืม เอา เอาโลนึงก็ได้ ลองก่อน
สามทอดจังหวัดตะสังนั่นนะ ส่งสามทอดจังหวัดตะสัง อีกหน่อยนึง
เอาหันหอดเอาน้อยๆน้อยๆเอา
อ๋อ
เอาน้อยๆใส่
สั่งเลย
เกินเกินนิดๆก็แถมไปโลดมาอยู่ต้นเจ้าของหัน
เออ
ฮะ คนจะกินแต่น้องเมียผัวข่อย <laughs> น้องว่าคนไม่อยากมัน <laughs> มันยังไปไก่ไว้จ้าถาเอาไว้มันก็อยู่ในรถมันจะห้อนมัน โอ้มีลูกต่อดิเจ้า
อ่อนต่อ แมงแข็งนะ กินด้วยพี่เองเม็ดใหญ่จะ
สำคัญ
<laughs>
สำคัญอยู่
อันนี้เจ้า
อันนี้ดังไฟ
บ้านเจ้าเอิ้นไง
ไม่แปลก ไม่แปลกบ้านเอิญ
ไม่ได้เอาไฟเลย
เออไว้ออยไฟ
ครับพายางเบิ่งบรรยากาศต่อครับ
เดี๋ยวไปรอเบิ้ง
บรรยากาศตลาดนัดอำเภอธาตุพนมครับตอนเช้าวันพฤหัสแน่นอนมันน่าจะ
แมน
เช้าวันพฤหัสครับ
พฤหัส
จะมาก้อหลายนิดนึงครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็หลาย
ก็ เกาลัดครับ <laughs> เป็นเขา
ผ้าสะเทือน
<laughs> บกกาม
เอาจากจานพูดว่าผ้าสะเทือน
เป็นปูหิบปูปิ้งครับ
อ๋อ
ไปยังเราชมบรรยากาศต่อไปครับ ตรงนี้
ทางนี้โซนนี้ก็จะขายเป็นพวกผักพวกอย่างเนาะ
ผัก
แต่โซนเข้าไปเพราะนั้นมันก็จะลายเป็นเป็น
โอ้ปลาครับ
อันนี้อุปเพียเอะ
เกลือน้อย
โอ้ยขันบุค้าไปไกลนี่เอาเด้
เอาไปไกลอยู่เขาต้อง
อย่ามันเน่า
บอกเอาถังน้ำแข็งขึ้นรถ <laughs> เจ้านี่จะเป็นหนูไหวครับเห็นหลายหนูไหว
นั่นแหละเจ้าบัวเอาขึ้นเนาะ
หนูไหวโอ้สว่าง
ว้า คือว่าหลายค่ะ
หนูไหวแมงแคงครับ
นี่เจ้าไทยเอาใกล้ๆนะ ว้าหนูเป็นหนูเลย
หนูบ่
เอาหนูไหมคะเหรอ
หนูไหมครับ
อันนี้น้ำผึ้ง
เป็นครับ ฝั่งนี้ก็จะยาวเหลืออีกฝั่งหนึ่งที่เราท่านได้ไป ครับเขาก็เดินอ้อมมาอีกฝั่งนะเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกฝั่งนะ อุ้ยหลายคักจักรจันทร์กับแมงแคง
ห้าสิบบาท ถุงละห้าสิบบาท
ละห้าสิบบาท
พอกินของเพื่อนอยู่
เป็นหนูเป็นจิ้งหรีด
ถือว่าถือดี แมงนูน เขาอยากได้อยากได้เขาอยากได้ไข่บดแดง
พ่อค้าแม่ค้าก็บ่หลายปานใดเนาะมานะ อืม
อันนี้ตั๊กแตนพี่น้อง
อืมตั๊กแตนเนาะ
โอ้ย่านบ่ได้เงินโตยิบยิบ
แต่ยาย เองแม่ง ปลา องปลาใหญ่ โอ้ โอ้
ปลาใหญ่
ถ่ายใกล้ๆถ่ายไข่มดแดง
อืม
มารอบนี้อาหารเครื่องกินบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
แม่นก็ ก็มีให้เลือกซื้ออยู่แต่ก็บ่หลากหลายก็
ถุงเท่าใดเขียด
เป็นเขียดเนาะ
เบิ่งเบิ่งซื่อๆ เจ้าเขียดอันนี้แซ่บเลย มันบ่คือเขียดบ้านเจ้าเลย มันสิแซ่บ แต่ว่ามันสิตายบ่เฮาซื้อมา
บ่มีเหลือฮ้อนปานนั้นล่ะจ้าเขาสิฮอดสองร้อย สามร้อยโลเนาะ
เที่ยงคืนฮอดบ้าน
ไปครับขอบใจเลยยังเดินทางอีกไกลอยู่
เดินซื้อเมื่อเดี๋ยวก่อนกับแบบนี้แหละก็เน่าเบิด เขียดหลายเอ้ยก็อยากเด้
เขียดลายครับนี่เขียดเป็นไข่มดแดงจักจั่นจะหลายเนาะช่วงนี้
อยากซื้อมาหมกไหม อ้าไข่บดแดงก็งามงาม
เอาแนวไข่แดง
อันนี้มันขายจากไหน
กล่องละห้าสิบบาทในไข่มันเต็มเนาะ
ไข่เต็ม
วันละค่ะ
เวิร์ดไว้แท้
เฮ้ยเย็นตะน้ำค่ะคนละสิค่ะ
เปิดเสียงอ่ะ
เออปลาตองไก่
อันนี้นะคะ
ปลาตอง
มาแม่คือปลาเนี่ย
อยากกินอยู่
ตองไก่ เนื้ออ่อนครับ ปลาอ่อนไปเบิ่งครับ
เจ้าเบิ่งกันป่า ว้าดปู
อ๋อสะอ่อนปลา
ปลา
นี่ปลาอย่างนั้นนะเจ้า
เฮ้ย
ปลาคังเด้อ
ปลาเคิงเคิงคังคังเตะ
นั่นนะ เออ คังปลาเนื้ออ่อน
เออ ตัวใหญ่คักเอ้ย ว้าด จะเบิ่งปูปู
เบิ่งปูครับเบิ่งปู
เป็นจุก
มากันเป็นยวงเป็นจุกเลย
เอ๊ะ
<laughs> ไม่เหนียว
เอ๊ะเดี๋ยวเออ
ปูครับ
โอ้ยคนกูอยู่ใกล้เนี่ยบ่เหลือแหละ
<laughs> บอกเอาถังน้ำแข็งขึ้นรถมาด้วยบอกก็
<laughs> อดกิน
เป็นปลาคังปลาเนื้ออ่อน
ช่วงนี้หนูหลาย
อืม ข้าวจีครับข้าวจีบ้านเพิ่น <laughs> ทาไข่แล้วบ่เอาบ้านข่อยเพิ่นทาไข่พร้อมได้ข้าวจีนะ
ทานหน่อย
<laughs> บ้านข่อยทาไข่เลย <laughs> อ๋อเจ้าเบิ่งดวงนี่เนี่ยได้ข้าวจีมาเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง
เอาเมื่อ หยอดน้ำนม <laughs> แล้วมีน้ำนมอยู่บ่ล่ะ
กินกับ กินกับนมข้น ข้าวจีครับ
โอ้ย
สาวเพิ่นว่าขาย
เจ้า อีเหนียวอีเหนียว
นี่ผู้สาวเพิ่นว่าขายข้าวจีสวรรค์นี่เหนียวแล้วบัดนะ
จานเท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ก็ อ๋อคือมาหลายค่ะเอ๊ะ
บ้านผมเอิ้นแมงละงำครับ มึงมองเพิ่นก็เอิ้นอีเหนียว
ก็อยากได้ได้เจ้า
อยากได้สิเอากลับจังใดล่ะเจ้า
อดอดกินของแซ่บ
อด อดก่อน อันนี้เป็นไข่ลูกครับนี่เห็นแล้ว
ๆไข่ลูก
ไข่ลูก
อันนี้เบอร์อย่างจ๊ะ
เบอร์หนึ่งจ้า
บัวคันได้สุกวะ ยังเย็นอยู่
ต่างกันยังไงแต่ละเบอร์นะเจ้าผู้เคยกิน
เอาเบอร์หนึ่งมันลูกบัวใหญ่
เอา
เบอร์เบอร์เบอร์สองเบอร์สามมันลูกตัวใหญ่
เอาก็ลูกว่าใหญ่ตัวมันแซ่บนะ
เอาก็เบอร์หนึ่งนั่นแหละแซ่บแต่ว่ามันบ่ทันได้สุก
นะครับ กับบรรยากาศ ตลาดนัดตอนเช้าครับอำเภอธาตุพนม เดี๋ยวสิพายางเลาะไปเรื่อยๆ
โอ้ ทางนี้ก็แบบธรรมชาติเรามีหอยมีเท้าเท้าเท้า จะเอาเท้าอีบอกที่เพชรลาบกิน
บ่
เท้างามค่ะ มันสายแล้วมันก็เริ่ม
ปลาเป็นผักหวานเห็ด กบกบกบ นี่ครับกบ ทุงมันทุงเนาะ
เป็นแนวหนูมาก
หวกก็มี
เรือมือบอกว่าผู้เฒ่า ไว้ขายเนี่ยเลย นะ
คึกคักครับตลาดมื้อนี้ โอ้ปลาไก่ ปลาไก่ใหญ่ ตัวใหญ่ครับ
ตกคอ มาซื้อว่าหาทางนี้ย่างไปลงลง
ปลามันยังเบิ่งเครื่องจักสาน
ทาง
งาม
อ้าจะเบิ่ง
ๆ
มันงามคักเลย
คันนี่จะ นี่นะคันนะ นี่นี่นี่คันเออ
เท่าไหร่วะ
ซื้อขึ้น
อยากได้ไหม
งามวะซื้อเบิ่งกันนะ
งาม ใส่บาท เป็นขายจังใดเด้เนี่ย คือมันงามแท้
ตามแม่ค้าเบิ่งก็ได้ตัว
เท่าไหร่นี่จ้า อันนี้ขายจังได สามร้อยห้าสิบ
ก็ได้ก็
สามร้อยห้าสิบ
เพิ่นใจดีเพิ่นก็สิลดให้อยู่วางสองร้อยอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นบุรดดอก
ไปย่านแต่สายนั่นแหละจะ
อืม น้อยปวดเลย อันนี้สี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม แต่ลายน้อยๆงามกว่าเด้
ลายน้อยๆงามกว่า
นี่แหละ
นี่แหละไปวัดมันจังบ่คือหมู่เฮานะ
ลดได้เท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนั้นเหมาะ สามร้อยซาว
ถ่วนเนาะ สามถ่วน
เนาะ นั่นเห็นว่าแม่ค้าเพิ่นใจดีเพิ่นลดให้เฮาแล้วนี่เด้อมานี่มาอุดหนุนเพิ่นนี่แหละอยู่ไปปลายตลาดนี่
ได้อีกแหละ
มาเด้อไข่นะคะ
อืม
ได้ของมั่ง
อันนี้เหมาะสามร้อยห้าสิบจ้ะ
แม่ค้าเพิ่น มาอุดหนุนเพิ่นกับเครื่องสารกับอะไรเป็นติ๊บโตเป็น หยังล่ะเพิ่นเอิ้นนะ
งามงามค่ะ
ผมอู้ปลา ปลาปลาเป็นอะไรที่ชอบมากเลยปลา
ก็ไม่ใหญ่ดีแท้เอ๊ะ อู้นี่นะ โคตรโคตรป่าเลยแม่
จากโลแล้วนะครับตัวใหญ่นะ
หาโลจ้ะ
ห้าโล
อู้เฮ็ดก้อยก้อยแซ่บคักเลยเด้
เออ
ก้อยป่า
เขียด
อู้สะออนสะออนเอ๊ะแมงตับเต่า
เต่าจ้ะ
อืม
ถุงละห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้พอกินยังไง
คุณครับพังนี่ปลาอะไร เดี๋ยวตัวใหญ่ๆ
โอ้ปลาหลายดี สะออน ปลาหลายคัก เอา ย่างไปย่างมาก็เริ่มสิแขนลอยแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ยังก็อยากได้ยังก็อยากได้นี่ ฮะไข่ลูกไข่ลูกไข่ลูก
นี่ ไข่ลูกครับ
เอาตรงนี้เอาตรงใหญ่
โอ้ มันตัวใหญ่
ไข่ลูกจ้า
เดินไปเรื่อยๆครับ
จบแล้วไข่แดง
ไข่ลูกครับ
ปลา เดี๋ยวได้ไม่งาม
ย้ายขายจังได ขายจังไดจ้า
หน่วยละสิบบาท
อ๋อขอถุงหน่อยจ้า เอามาซื้อไข่ลูกของโปรดของนางเนาะ
โอ้ไข่
นี่เขาซื้อมากินเอง
อันนี้เป็นของที่ของกูเขาคือกัน
<laughs> เพราะว่าถามมาทางนี้มันบ่ค่อยได้กินเลยจ้ะ
มีนะจักลูกนะ
ก็คือนี่คนละอย่าง
ฮะ
ค่ะ
โอ้โห
เอาแล้วแม่มาห่อให้ละแม่
โอ้เบิดเลยป่ะนะคือเขาไปรวดเดียว <laughs> เอามาหนึ่งไหม
ขายดีเนาะมาใส่ไหมไม่ไงปะ
ได้นี่อยู่ในจักมือจ้ะ
สองสี่หกเจ็ดเก้า
ถามเลยเลยคือ
เห็นได้ไดเอาไว้อยู่แบบใดมันยังได้อยู่เลยบ่ อ่าบ่ได้นับ เอานับก็ลง
โอ้ย
ได้แล้วครับเต็มมือละงานนี้
อีกแล้ว ไข่ลูก
สี่ห้าหกสิบสอง สิบสองในมือเจ้าสิบสาม
สี่
ห้า
หก
เอาจักหน่วยนะ
แปดสิบ
ค่ะหน่วย
สิบห้าหน่วย เอาเจียวใส่
<laughs> จะใส่
บาท
เอาใส่อีกดีกว่า ถ้ามาเอาใส่หน่อย
เพิ่นจะมาซื้อลูกเดียว ซื้อลูกเดียวเพิ่นก็ให้ถุงหนึงซื้อสิบหน่วยเพิ่นก็ให้ถุงหนึงตายคากบาทนี่
อามินเอาตังมา ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
อันนี้อัน เอาน้ำเจียวเจียว
เจียว
สิบลูกจ้ะ
เบิดเลยครับ เข่าสองสามคน <laughs> ไข่ใหญ่
แม่นสิบหน่วย ขออีกแก้วคือเหล้าแล้ว
ไข่เบิดแล้วยายเจ้ายังเหลือหลายอยู่แถมรวด
เอ อเจ้าเสือไว้เฮ็ดหยังเพิ่นว่า <laughs> ยายเพิ่นใจดีแถมเจ้าได้บักคักเลยพี่น้อง
กรุงเทพได้
อ่าจ้า
อยาก
หมานคัก
มาเอาเจียวมาให้
เพราะว่าไข่แล้วมันเป็นไข่ใหม่ไง เออ
เต็มไม้เต็มมือครับ งานนี้
โอ้ปัวก็บ่คิดสิหิวซอยพี่น้อง <laughs> หนักมาก
เจ้าของพงก็เต็มแขนอยู่นี่
แพงมานี่เลยเนาะโอ้แต่การ
มาใส่อีก
เสียอีกแล้วเสียอีกแล้ว
ผลไม้ลอยแก้วจ้า
เจ้าวุ้น
ลำไย
อยากกินวุ้นอันนั้นไหม
โอ้ยหลายครับมันจะกระจัน <laughs> พี่น้อง
โอ้ โอ้ข่อยเลยเบิ่งจังนึงข่อยว่าโลสี่สิบป้า
โลสี่สิบ
อันนี้ขีดขีดเยอะขีดละสี่สิบบาท
ขายถูกแล้วโลสี่สิบพี่น้องป้า
ไปเอามาจากไหนข้างเนี้ยแค่นี้
อ๋อหลายค่ะ โอ้
ตอนลำไย
เอามันอยู่มันอยู่สวนลำไยเจ๊ โอ้
เอ่อจัน
อันข่อยหันสิบ่ค่อยกินจักเทื่อเนาะบ่บ่ค่อยได้ค่อยกินเลย
อื มมันมันเสาไอ้มันห่วงใหญ่เลย
แต่ว่าผัวข่อยว่าทางนี้มันแซ่บ
อืม
แม่นบ่
ไข่มันยังคักนะแต่มันแพงไข่มัน
มามาอยู่ทางนี้แหละแต่ว่าคนนั้นมันจักรจันทร์กินเป็นแต่ว่าทางนั้นเนาะบ่ค่อยกินแหม บ่ค่อยได้กิน อ๋อ เออ
โอ้ไป
ผู้ดีแซ่บเด้เนื้อมันจะสินี่จะผู้ดีแซ่บเลย
ไป
นะขอบใจหลายๆ
เดินทางต่อครับเราก็
อย่างต่ออีกพี่น้อง
เริ่มจะหนักแล้วครับเริ่มจะไปหาแนวกินเราก็จะกลับแล้ว
<laughs> เขาสิเริ่มกลับแล้วแหละ เริ่มสิ
อู้แก้วขมิ้นงามนะตัว
เริ่มสิหิวบ่ไหว
ไปครับเราจะไปหาแนวกินกัน
อันดับแรกได้ไข่ลูกแล้วพี่น้อง ได้ของมากแล้ว